วิ่งมาดูลุงอีกนะเอาทุกคนวิ่งกันไปนะฮะอ่าตอนนี้ป้าลงไปเปิดประตูรั้วบ้านนะครับ
นอน
แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านตรงนี้นะ
เหมือนบอแม่พี ฮะ เอ่อนั่งรถสนุกไหมคะรถใหม่ป้ายแดง
ไม่เหนื่อยนะคะสนุก น้องพลอยเหนื่อยไหมคะ
นิ่มไหม
รถนิ่มไหมนุ่มครับ
ป้าแตน
อยากนิ่มแบบนี้ไหม
เย็นไหมแอร์เย็นไหม
ยันเองยันเองความรู้สึกได้นั่งของย่าเป็นไงบ้างยันเองโอ้ยเราไม่ได้นั่งเลย
วิ่งไป วิ่งไปดูรำนะครับวิ่งกลับมาดูลุงต่อนะครับนะครับลุงกุญแจรถ อ้าวถอยครับหลบนะครับรถจะเข้า
รถจะถอยเด้อ รถจะถอย
ถอยนะครับรถจะเข้านะครับ
ระวังรถนะครับ ระวังรถ
รถ จะเข้านะครับรถจะเข้า
ลบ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 
รถใหญ่เด้
นะลบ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 
อ อยู่ห่างๆรถใหญ่เด้อ
อ่ารถใหญ่เด้อ
รถใหญ่รถใหญ่อยู่ห่างๆเด้อ
มาเราอยู่ในบ้านเลยค่ะตอนนี้ นี่ค่ะเพราะเรากลัวรถ
นะครับ
ถอยเลยนะคะ ถอยเลยนะคะ
รถใหญ่รถใหญ่อยู่ห่างๆเด้อ
มันใหญ่มากเลยค่ะ FC
ถอยนะครับถอยนะครับถอยนะครับห้ามอยู่ข้างหลังนะถอยนะครับ
โอ๊ตแอนเหนื่อยไหมก็มีเพลียบ้างค่ะนะคะ
เอาครับปิดปิดครับปิดปิด
แต่ว่าสนุกค่ะ
ได้เห็นต้นฮักไหมเนี่ย
เพราะว่ายังไม่ได้เป่าเค้กเลยนะคะ
ระวังนะอย่าไปอยู่ข้างหลังรถนะ
มันมองไม่เห็นเด้อ
ลุงมาถึงบ้านแล้วนะครับ
อ่ะดูดูดูให้แกด้วยดูให้แกด้วย
ลุงก็ได้ตามลุงไปที่บ้านของเยี่ยมด้วย
โหใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก
แล้วลุงก็ขอไปทำภารกิจนะครับไปแยกกับคนที่มาเยี่ยมนะครับ
ใหญ่จริง ๆเลยนะคะนี่ค่ะ อ๋อดูพ่อแม่พี่น้อง
ต่างคนต่างกลับนะครับเราก็มาถึงก่อนสักประมาณ
ใหญ่มาก
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
นี่นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ
เข้าเลยครับ
รักพี่แอนจังเลย
โอ้
เฮ้ย อะไรอะไร
ย
อะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เดินหน้านิดนึงครับลุงเดินหน้านิดนึง
ไม่ต้อง ไม้เล็กนิดเดียวไม่ต้องเดินไป
ไม้ไม้ไม้
อ๋อเสียง
เลย
ไม้
เสียงเศษไม้นะฮะแต่เสียงมันดังนะครับ
เป็นเศษไม้ค่ะ
ไม่
ตกใจ
ตกใจ
เป็นไร
หมด
หมดเลย
เสียงเศษไม้นะฮะเสียงเศษไม้นะครับ เมื่อกี้นะฮะ
มา ก็มายืนบังกล้องเขาเนาะ
ตกใจหมดเลยนะฮะตกใจหมดเลยเป็นเสียงเศษไม้นะครับไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรครับ
อ่า
ยังบัวชิดอยู่ในปอ คนที่ตกใจที่สุดก็น่าจะเป็นลุงนะ เออรถสวยว่ะยังเพิ่งเห็นในรูปนะทุกท่านเนี่ยมันดูรถลงแล้วเนี่ย
อืมมันเหยียบไม้ค่ะ ก็เลยตกใจนิดนึง
เมื่อกี้เหยียบเศษไม้นะครับผมนะฮะ
นั่นค่ะไม้นะคะ
หมาแก้วกั้นล้อเมื่อคืนหรือเปล่า
แกแกกั้นล้อเมื่อคืน
อ๋อไม้ที่ดุนกัน
กั้นล้อเมื่อคืน
เออ
ล้อไว้นะครับ เป็นเศษไม้นะฮะที่ดุนกันล้อไว้นะฮะ
เออ อุ้ย อุ้ยใครมาน่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ คุณชาญชัยกินให้อ้วนรวยมา
โอ้ตกใจบนนึกว่าใครมา
โอ้ยนั่นไงคะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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 คุณหายไปไหนมา
ช่างใช่
นะอยู่บ้านอยู่บ้าน
คุณลาแล้วกกอกไม่ใช่เหรอ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
โอ้ยอยู่อุ้ย
ไม่ได้ไปอยู่บ้านอย่างเดียวครับ
เออ
ไปเอาคลิปเก่ารีรัน
อะไร
เที่ยวทิพย์เที่ยวทิพย์
ได้ข่าวว่าพี่ตามสาวไป ใช่ไหมคะ เรื่องจริงใช่ไหม
ตามสาวที่ไหน
อ่ะอันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวดูดูว่าขออนุญาตถ่ายลุงก่อนได้ไหม
ดูหน้าถ่าย ไม่ได้ เรื่องนี้สำคัญมาก
โอ้
เรื่องนี้สำคัญ
โอ้
รางวัลที่หนึ่งนะ
มาก
ผมอะ
ถูกไหมรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ถูกเออถูกที่ไหนแล้วเนี่ย
นี่นะคะนะอ่ะถ่ายลุงก่อนถ่ายลุงก่อน
เนี่ยน้องเมย์จำเราได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวนะดูลุง
อ่าอ่า อ๋อนาแต่จะซื้อรถบัสบอกอู้
แล้วแต่จะซื้อรถบ้านเลยเหรอ
โอ้ดีเลยค่ะดีเลยค่ะ FC บอก
ซื้อรถพาพาคนมากกอกๆมาเที่ยว
อ่าลุงออกมาแล้วค่ะลุงออกมาแล้ว นะคะ
เอาล้อเอาไม้ไปหลุมแล้ว
ลุงจำพี่ชาญชัยได้ไหม
ลุงพี่ชันชัยมา
อะไรแล้วอุ้ยแท่งหน้าแท่งหลัง
นั่นแหละ
ลุงก็มาถึงบ้านเรียบร้อยปลอดภัยแล้วนะคะ
นั่นน่ะเป่าต้นก็มา ลุงเป่าต้นก็มา เออมาเที่ยวพระอาจารย์ไหนมาไม่ได้มา
สวัสดีครับ
ลุงปลอดภัยดีค่ะไปก่อนนี่นะคะอ่ะอ่ะลุงไปไหนก็ตามไปตรงนั้นนะคะ FC ทุกท่าน
เวลาจะซื้ออีกคันบ้าง
พี่ต้นบอกจะซื้อครับ
ยี่ห้ออะไรวะ
ถามจริง
ครับ
ยี่ห้ออะไรถามจริง
ยี่ห้ออะไรอะ
ไม่เห็นเหรอ อ๋อ รุ่น รุ่นอะไร
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อีกโอ้ยบอกต้น
ไม่ ถามผิด
รุ่นรุ่นรุ่น
จะถามรุ่น
โอ้ย
จะถามรุ่น จะถามรุ่น ถามหัวมันออดี้